สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel ครับ วันนี้เราปั่นยาวๆมาถึงลำพูนนะครับ ถึงดอยตินะครับ ประมาณตีห้า เราจะปั่นไปแม่ทาสักหน่อยครับ จะมีใครพาขึ้นแม่ทาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เราจะไปที่ท่าคุมเงินนะครับ เราจะเข้าที่ท่าคุมเงินขึ้น แม่ทานะครับ เราจะออกออกจากแยกดอยติไปนะครับ อันนี้เราปั่นมาถึงแยกดอยติแล้ว โอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมักปั่น Channel ครับ วันนี้วินเดียวครับ วันนี้วันจันทร์ เพื่อนนักปั่นอาจจะหยุดก็ได้ครับ นะครับผม วินเดียวครับวันนี้ยาวๆ ไปครับไป เลี้ยวซ้ายครับจะไปป่าซางก่อนนะครับ ไปป่าซาง เราจะไปที่ เมืองจี้ครับสภ.เมืองจี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย ไป ท่าคุ้มเงินนะครับ แล้วก็วน วนไปที่แม่ทานะครับไป ยาวเลยครับ อันนี้เราก็ถึงน้ำมะเหลืองนะครับบ้านน้ำมะเหลือง หน้าเครือสหพัฒน์นะครับ ปกติจะมี พี่น้องนักปั่นอยู่ตรงนี้นะครับ กลุ่มหนึ่ง ออกประมาณตีห้าครึ่งนะครับ เราคงไม่รอครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออก ไม่รู้ว่าออกมาหรือไม่ออกมา เราไม่รอครับ เราจะไปก่อนเลย นะครับไป อันนี้จะเป็นสี่แยกเครือสหพัฒน์นะครับ สี่แยกเล็กๆ หน้าเครือสหพัฒน์ ไปครับไป เราเคยมาแล้วไม่มีใครออกมาปะก็มีเจอคนสองคนก็มี ครับไปเราไม่รอครับไปก่อนเลย ยาว ยาวไปยาวไป เอาตอนนี้เราก็อัดมาที่สภ.เมืองจี้แล้วนะครับเราเลี้ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป ผ่านสภ.เมืองจี้นะครับ เราเลี้ยวซ้ายครับ เราจะไปแม่ทาอีก นะครับเราจะยิงยาวไปแม่ทา ไปครับป้าย ครับตอนนี้เราก็ลงมาที่สามแยก สนามกอล์ฟกิติยานะครับ เราจะเข้าไปที่สภ.ท่าจักรไอ้ท่าอากาศ ท่าอากาศนะครับ เลี้ยวซ้ายไปสภ.ท่าอากาศ ยิงยาวไปท่าคุ้มเงิน นะครับ ไปแม่ทาไปครับไป ยาวไปครับไปยาวไป ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ ท้องฟ้าเริ่มสว่างมาแล้วไปครับยาวไป โอเขตบ้านท่ากาศนะครับอากาศ ท่าคุ้มเงินนะครับ บ้านท่าอากาศนะครับท่าคุ้มเงินโรงเรียนท่าคุ้มเงินนะครับ ไปครับไป ยาวอยู่ ไปครับไปท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับ เดินทางต่อครับ ท้องฟ้าเปิดแล้ว ไปครับไปมุ่งหน้าท่าทุ่งหลวงนะครับ เรามุ่งหน้าไปที่ท่าทุ่งหลวงกัน นะครับยาวไปยาวไป บรรยากาศน้ำ สวย ไปครับยาวไปยาวไป ครับออกจากหนองยางไคนะครับเข้าหนองยางฟ้า ไปแม่ทาต่อครับ บรรยากาศหมอกครับหมอกข้างหน้าเป็นหมอกนะครับสวยมาก ไปครับไป เราจะขึ้นดอยสักหน่อยนะครับ ถ้าไม่ขึ้นดอยสามารถลัดเข้าไปเส้นซ้ายมือได้ ครับ หมอกสวยมาก เราจะขึ้นดอยครับ เราจะขึ้นเลียบตีนดอยไป ไปแม่ทาครับ สวยครับ ไปครับ ลงจากหนองยางฟ้านะครับ ลงจากหนองยางฟ้าเราจะขึ้นดอยไปที่แม่ทานะครับ ไปครับ ไปที่แม่ทาเลย กับบรรยากาศสวยๆครับสวยมาก ไปครับไป ไล่ดอยนิดนึง ไล่ดอยไปครับ ไปครับยาวไปยาวไป ตอนนี้เราก็เขตทาล่องเรือนะครับ แม่มันทาละแม่ทาละ ไปไป ไปครับไป เข้าทางล่องเรือครับ เข้าทางล่องเรือ ข้ามทางรถไฟที่บ้านทาล่องเรือนะครับ สวยมากครับบรรยากาศสวยครับเราจะไปแม่ทานะครับ เราจะเข้าแม่ทานะครับไป ตรงไปอีกครับ ตอนนี้เราก็ทะลุมาถึงสามแยกหน้าโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลแม่ทาแล้ว หน้าโรงพยาบาลแม่ทานะครับ เราจะไปต่อสะพานขาวนะครับ เราจะไปอีกสักนิดนึง เราจะไปต่อสะพานขาวนะครับ เราจะไปอีกนิดนึง ไปสะพานขาวกันครับ ไปสะพานขาวกัน ครับไป เราต้องเลี้ยวไปทางลำปางนะครับเราไปหาที่ยูเทิร์นกลับ เข้าเส้นหลัก นะครับ เราจะไปต่ออีกนิดนึงครับ ถึงแม่ทาแล้วเราจะไปต่ออีกนิดนึงไปสะพานขาวครับ ไปครับ เราผ่านหน้าโรงพยาบาลแม่ทาออกมานะครับ เราจะไปสะพานขาวต่อครับ ยิงยาวไปประมาณอีกสักยี่สิบโลเนาะ ไปกลับ ไปไป ไปอีกสักหน่อยครับ ไปถึงสะพานขาวค่อยกลับ ไปไป ยาวไปครับ ยาวเลย เราจะผ่านหน้าเทศบาลนะครับเทศบาล แม่ทานะครับ เราผ่านหน้าเทศบาลแม่ทาไป นะครับไป สวัสดีครับ บรรยากาศสวยครับ น่าไป บรรยากาศบนดอยนี่ครับ ไปครับไป เราจะมาวนที่ หน้าโรงเรียนแม่ทาวิทย์นะครับ แม่ทาวิทยา เออ วนยูเทิร์นเพื่อจะไปฝั่งอีกฝั่งนะครับ เราจะไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ไปครับไป เราต้องไปยูเทิร์นอีกรอบนะครับเพื่อจะเข้าอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะหันหน้ามุ่งหน้าไปทางลำปางแทน ไปครับไป เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นตรงนี้นะครับ ก็จะมุ่งหน้าหันหน้าไปทางลำปางนะครับก็จะ เข้าไปที่ ไปครับไปก่อน ไปก่อนไปก่อน อ่าไป นะครับ โอเคเรามุ่งหันหน้าไปทางลำปางนะครับแต่เราไม่ไปลำปางนะครับเราจะไปสะพานขาว ไปที่สะพานขาว ท่าชมพูนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ไปน่าจะประมาณสิบกว่าโล ไม่แน่ใจนะครับแค่เดา <laughs> ครับ ครับเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปครับไป เส้นนี้สามารถทะลุไปที่แม่ออนได้นะครับเราเคยไปแล้วแต่วันนี้คงไม่มีเวลา ขอไปแค่ท่าชมพูนะครับแค่ท่าชมพูแล้ว แล้วก็จะเดินทางกลับต่อกลับไปที่ เราจะลงไปที่ดอยตินะครับขากลับเราจะวนกลับมาที่เดิมนี่แหละ กลับมาที่แม่ทาแล้วก็ลงดอยติกลับบ้านครับไปเราไปที่ สะพานขาวก่อนนะครับวันนี้ไปครับไป เทศบาลท่าปลาดุก บรรยากาศ บรรยากาศสวยๆนะครับท่าปลาดุก เราก็มาถึงทาชมพูแล้วนะครับ โอเคบ้านทาชมพูแล้ว ด้านหลังก็คือ ขุนตาลนะครับเทือกเขาขุนตาล ที่เห็นหมอกคลุมอยู่คือเทือกเขาขุนตาลนะครับ ข้างหน้าจะเป็นสามแยกต้องระวังหน่อยครับ เพราะทางโค้ง แต่เราจะตรงไปที่สะพานนะครับ เราจะตรงไปที่สะพานท่าชมพูนะครับ ต้องระวังเพราะว่าทางโค้งครับ รถจะเยอะหน่อย โอเคครับ ครับเราจะลงไปที่สะพานท่าชมพูนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ สะพานท่าชมพูนะครับ เรามาถึงแล้ว กับบรรยากาศที่สวยครับ ด้านหลังเราจะเป็นขุนตาลนะครับ ขุนตาล นี่กำลัง ซ่อมแซมนะครับกำลัง บูรณะนะครับ กำลัง เพิ่มนะครับเพิ่มเป็นจุดชมวิวให้สวยงามขึ้น ถ้าบ้านใครติดตรงนี้ก็น่าจะสวยนะครับแต่คนเข้าออกเยอะเหมือนกัน คนเข้าออกเยอะอาจจะ นั่นเป็นหน่อยครับ แต่เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับต้องทำใจถึงแล้วนะครับเราถึงแล้ว นี้บรรยากาศ สะพานท่าชมพูนะครับ สวยมาก สวยมาก แต่เสียดายมาคนเดียว เสียดายมาคนเดียว สะพานขาวทาชมพูนะครับ สะพานขาวนะครับบ้านทาชมพูไม่ใช่สะพานสีชมพูนะครับสะพานขาว อยู่ที่บ้านทาชมพูนะครับ <laughs> ไม่ใช่สะพานทาชมพูนะครับ สะพานขาวทาชมพู แต่ชื่อว่าสะพานทาชมพูเออ <laughs> สะพานขาวนะครับ อยู่ที่บ้านทาชมพู ไม่ใช่สะพานทาชมพูนะครับ เอ๊ะติดตลกไหมเนี่ย ครับสวยครับสวย สวยงาม สวยครับ เราก็มาหลายครั้งแล้วนะครับสะพานทาชมพู แต่เราไม่ได้มาคนเดียวเหมือนครั้งนี้ <laughs> วันนี้มาคนเดียวครับ เดินสายยาวมาคนเดียว สวยนะครับสวยมาก สะพานขาวทาชมพูครับสองสี่หกสอง ไม่รู้นะครับ เป็นอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นพศนะครับ สองสี่หกสอง สวยครับสวย เรามาคนเดียวก็เดินเที่ยวคนเดียวครับวันนี้ สะพานทาชมพูนะครับ สะพานขาวทาชมพู เป็นสะพาน โครงสร้างคอนกรีตยาว แปดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์เมตร แปดสิบเจ็ดเมตรแปดสิบเจ็ดเมตรประมาณ ครับ สร้างเมื่อพศสองสี่หกสองครับ สองสี่หกสอง สองสี่หกสองก็เกือบร้อยปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็หกหกร้อยสี่ปีร้อยสองปี ร้อยสี่ปีครับ สร้างมาประมาณร้อยสองร้อยสี่ปีแล้ว สองสี่หก สองสองสี่สองห้าหก หกหกครับ อ๋อ บรรยากาศสองฝั่งนะครับเป็นสนามกอล์ฟ ซะส่วนใหญ่ ฝั่งนี้ก็สนามกอล์ฟ ฝั่งซ้ายสนามกอล์ฟ ฝั่งขวาเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับ น่าจะเป็นรีสอร์ท อย่างหนึ่ง เราก็ไม่เคยมาพักซะด้วย ของชลประทานนะครับของกรมชล แต่สวยครับ นี่ ครับนี่เป็นการเดิน ข้ามสะพานครั้งแรกเลยนะครับ ที่ที่มาครับ การเดินข้ามในฝั่งครั้งแรก ทุกครั้งจะไม่ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ไม่เดินฝั่งนี้ เพราะเพื่อนเยอะก็เลยไม่ข้ามมา <laughs> อันนี้มาคนเดียวก็เลยเดินข้าม สะพานตรงนี้น่าจะแก้ไขซ่อมมาหลายครั้งเหมือนกันนะครับ หลายครั้งหลายทีเหมือนกัน ด้านหลังจะเป็นเทือกเขาขุนตานนะครับ เป็นเทือกเขาขุนตาน เราต้องเดินลำบากหน่อย หินเยอะหินก้อนใหญ่ๆเยอะ เดี๋ยวล้มไป เจ็บ เจ็บจะเจ็บคนเดียวด้วย ไม่ใช่เจ็บหลายคน เราเดินลอดสะพานขาวนะ เส้นทางรถไฟนะครับ สะพานขาว ทาชมพู หรือสะพานทาชมพูนะครับ อยู่บ้านทาชมพูครับ ไม่ใช่สะพานทาชมพู ไม่ใช่ทาสีชมพู ครั้งแรกที่เข้าใจก็คือสะพานสีชมพูนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นสะพานสีขาว สะพานสีขาวอยู่ที่บ้านทาชมพูครับ พอเรามาเจอจริงก็เออเป็นสะพานสีขาวจริง ไม่ใช่สะพานทาชมพู ไม่ใช่สะพานสีชมพู ครับนึกว่าทาชมพู ครับ ตรงนี้ รถไฟคงยังไม่มานะครับ ถ้างั้นวิ่งไม่ทันแน่ <laughs> โอเค บรรยากาศนะครับ สวย บรรยากาศสวยครับ เป็นจุดพัก นะครับ จุดพักจุดเที่ยว ก่อนจะเดินทางไป ต่างจังหวัดนะครับ ไปไหนมาไหนได้หมด สวยครับ โชคดีครับ รถไฟผ่านพอดีเลย ครับบรรยากาศ เงียบสงบ เงียบและสงบมากครับ เพราะว่ามาคนเดียว <laughs> โอเค วันนี้เราก็ถือว่าเรา มาถึงแม่ทาแล้วนะครับ ถือว่าวันนี้เรามาถึงแม่ทาแล้ว มาถึงสะพานขาวทาชมพูแล้ว นะครับ วันนี้เราก็ คงเดินทางกลับนะครับ เราจะเดินทางกลับ เราจะกลับไปเส้น ทางเดิมนะครับ ออกเส้นทางเดิมไปที่แม่ทาแล้วก็เราจะเลี้ยว ลงไปที่ดอยติเลยนะครับเราจะไม่เข้าไปเส้น ทาทุ่งหลวงเราจะไม่เข้าทางทุ่งหลวงนะครับเราจะลงดอยติกลับบ้านเลยเข้าลำพูน โอเคครับ โอเค วันนี้คงจบเพียงแค่นี้นะครับ คนมักปั่น Channel ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมคนมักปั่น Channel นะครับ คนมักปั่น Channel ครับวันนี้คงจบเพียงแค่นี้นะครับ โอเคขอบคุณมาก ครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับและคนที่ท่านที่ชมวิดีโอจบทุกคลิปนะครับขอบคุณมาก คลิปนี้คงจบเพียงแค่นี้นะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย คนมักปั่น Channel ครับ กลับบ้านแล้วครับ ถ่ายรูปแป๊บนึง